สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด
เด็็ก
กๆ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกๆท่านค่ะ กลับมาเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ อนุบาลหนึ่งกันนะคะ โรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวัง พระอารามหลวงกันค่ะ คุณครูปาล์มและคุณครูแอนนา กลับมาเจอกับเด็กๆกันแล้วนะคะวันนี้ เด็กๆตื่นกันหรือยังคะ
ๆอ่าเด็กๆจ๋าเด็กๆตื่นกันหรือยังคะพร้อมที่จะเรียนกับคุณนากับครูปามหรือยังคะ พร้อมหรือยังเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะวันนี้เราจะเรียนหนังสือเรื่องอะไร
มาเตรียมหนังสือกันเลยค่ะเด็กๆ
หนังสือที่เราจะเรียนก็คือหนังสือตัวเด็กนะคะ หน่วยที่เราเรียนก็คือร่างกายมหัศจรรย์เรื่องที่เราจะเรียนก็คือเรื่องเราควรรักษาความสะอาดอย่างไร ในแต่ละวันที่เด็กๆใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละวันนะคะเด็กๆมีการทำความสะอาดร่างกายอย่างไรบ้างคะ คุณครูปามคุณครูปามมีการทำความสะอาดร่างกายอย่างไรบ้างคะ
อ่าแต่ละวันเด็กๆต้องอาบน้ำค่ะทำความสะอาดร่างกายของตัวเราเองอ่า
อาบน้ำ ว่าอะไรอีกคะแปรงอะไรคะ
ตื่นนอนขึ้นมาก็แปรงฟัน
แปรง ฟัน
ก่อนนอนก็แปรงฟัน
แปรงฟันถ้าไม่แปรงฟันฟันของเราจะเกิดอะไรขึ้นนะคุณครูปาม
ฟันผุค่ะคุณกวนาฟันผ
ฟันผุและมีน้องบางคนที่เคยหาคุณครูปามสอนฟันทำไมฟันเป็นหนอนใช่ไหมฟันดำเด็กๆต้องแปรงฟันให้สะอาดนะคะทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนไม่นั้นเด็กๆก็จะปวดฟันด้วยเดี๋ยวต้องไปหาคุณหมอฟันนะคะ
ุ ฟันเป็นหนอนค่ะ ฟันดำค่ะ จ้ามาดูสาระเรียนรู้วันนี้กันเลยค่ะ เด็กๆต้องเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างคะวันนี้ สาระเรียนรู้วันนี้เด็กๆเรียนเรื่อง การรักษาความสะอาดของร่างกายนะคะ
การรักษาความสะอาดร่างกาย
ว่าเด็กๆควรรักษาความสะอาดกันอย่างไร อ่า
การรักษาความสะอาดร่างกายนะคะมีการอาบ น้ำ
กี่ครั้งคะคุณกวยนา
สองครั้งนะคะเช้้า
สองครั้งค่ะ เชาแล้วก็
ก็
เย็น
ค่ะ
อ่า
ต่อมาก็คือการล้างอะไรคะลูกเราล้างมือ
การล้างมือก่อนรับประทานอาหาร
ทานอา ถ้าเราไม่ล้างมือมันจะมีตัวอะไรอยู่คะคุณครูปามเชื้ออะไรคะ
เชื้อโรคค่ะ
เชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียที่เรามองไม่เห็นใช่ไหมคะคุณครูปาม
จ้า อ่า เด็กก่อนที่เด็กๆจะทำแบบฝึกหัดกันนะคะ วันนี้คุณครูปาล์มและคุณครูแอนนา มีเพลงมาฝากเด็กกันนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ตั้งใจฟังกันนะคะ เพราะว่าในเนื้อเพลงจะมีคำตอบของแบบฝึกหัดด้วยค่ะ
พร้อมหรือยังคะลูก อ่าเพลงมีชื่อว่าอะไรคะคุณครูปาล์ม
ชื่อเพลงว่าหนูรักสะอาด อ่า พร้อมกันแล้วหนึ่งสองสาม แปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำควรทำทุกวันวันละสองเวลา ตื่นเช้าแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำก่อนมาโรงเรียนทุกวัน แปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำควรทำทุกวันวันละสองเวลา ก่อนนอนแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำแล้วพาตัวเองเข้านอน เอาอีกรอบค่ะเด็กๆหนึ่งสองสามแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำควรทำทุกวันวันละสองเวลา ตื่นเช้าแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำแล้วมาโรงเรียนทุกวัน แปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำควรทำทุกวันวันละสองเวลา ก่อนนอนแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำแล้วพาตัวเองเข้านอน อ่าเด็กเด็กๆได้ยินกันแล้วใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆคะในเนื้อเพลงหนูรักสะอาด เด็กๆคิดว่า เด็กๆมีการทำร่างกายเอ่อขอโทษค่ะเอ่อรักษาความสะอาดอย่างไรในร่างกายบ้างอ่าในเนื้อเพลง